สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องพระนารายณ์กับแม่ไข่มุกนะคะ น้องตอนนี้กำลังทานน้ำอยู่นะคะ คุณตาจะอาบน้ำให้นะคะ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะคะ คุณตาจะพาน้องเดินนะคะ อาบน้ำให้เย็นๆก่อนนะคะ อาบน้ำเย็นแล้วคุณตาก็จะพาเดินเที่ยวนะคะ เดินออกกำลังกายยามเย็นนะคะ ตอนนี้กำลังทานน้ำอยู่นะคะ ให้น้องทานให้อิ่มก่อนนะคะ คุณตา ตอนนี้สายโชว์ยังไม่โชว์นะคะ อีกหน่อยสายโชว์ก็จะโชว์แล้วค่ะ ตอนนี้ดื่มน้ำอยู่นะคะ เริ่มแล้วสายโชว์ของเรา น้ำยังไม่เยอะนะคะ คุณตาเอาน้ำใส่ยังไม่เยอะนะคะ <laughs> กัดดิ ฟันกัด อาฉีดบนหลังเลย ฝนจะตกแล้วจะได้เดิน
เอามือตัดก่อน
ไปมาตัดไป ลากออกไป ลากไปข้างโน้นเอาไปตัดก่อน กัดสายยางขาดแล้ว คุณตาว่าทำสายยาง โอ้ อาบเองเลย น้ำยังไม่เยอะนะคะ วันนี้น้ำไม่ไหลด้วยนะคะ คุณยายไม่ได้พาไปอ่างยายนะคะ อย่าไปเททิ้งลูก อย่าไปเททิ้ง เดี๋ยวคุณตาจะพาเดินค่ะ จะอาบน้ำก่อน น้ำก็ไม่ไหลนะคะ วันนี้น้ำไม่ไหลเลยจ้า หนูไม่สะใจเลยค่ะแม่แม่ขา คุณตาเอาน้ำตักรถให้เลยค่ะ ไปหาคุณตาไป ให้คุณตาอาบให้ไป จะได้เดินกันแล้ว โอ้ ทำตาบอกแวก <laughs> น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ เลยค่ะ น้ำไม่ไหลนะจ๊ะ เออ อาบเองเลยนะคะ นอนลงให้คุณตาอาบแล้ว นอนลง นอนเร็ว ไปนอนเร็ว
มา มา มา
ไป ไปนอนไป
มา เอา มา เอา มา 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 มา
นอนลงเร็ว หนูนอนลงเร็ว จะได้อาบง่ายๆ เร็ว ตรมเร็ว ตรม นอนลงแล้ว นอนลงอาบเร็ว ไม่นอนลงไม่ กัดสายยางตาแล้ว เออ อ้าว นอนอาบดีกว่า เออ เออ นอนลง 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 อาบดีกว่า เออ นั่นแหละ เออ นอนอาบดีกว่านะคะ
เอา
คุณตาฉีดให้เย็นๆ นะคะ
เอา
จะได้เย็นสบายๆ เลยนะคะ
เอา เอา เอา
เออ ตาถูให้เช็ดให้กวาดให้
นั่น
เอาดินใส่ข้างหลังนะคะ จะได้เดินนะคะ อุ้ยนอนให้คุณตาอาบสบายสบายเลยเนาะ <laughs> ล้มตัวแรงนะคะ คุณตาคะ น้องตัวใหญ่กว่าคุณตานะคะ
ลุกขึ้นลุกเร็ว
อ่ะลุกขึ้นเลย
ลุก
ลุกขึ้นเลย เอออ่ะลุกขึ้นอ่ะ
เอามามามา
พี่ผัวทองร้องแล้ว เอาล้างข้างหลังเลยล้างข้างหลังให้สะอาดก่อนเนี่ยเย็นสบายก่อนนะคะ นี่อาบเย็นสบายแล้วก็จะได้เดินนะคะ ตาถูให้เช็ดให้นะตา
เอา มามามา มา พึ่งล้างก่อน
ล้างหน้าให้ก่อนล้างหน้าให้ก่อนยังไม่สะอาดเลย จะกินน้ำตายังไม่อิ่ม ตาให้ทานน้ำนะคะ ตอนนี้ตาทานน้ำค่ะ ยังไม่อิ่มตาให้อิ่มก่อนค่ะ เอาละ นั่ง นั่งทานน้ำก็เป็นนะคะ ดูท่านะดูท่าน้องนั่งทานน้ำนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ
เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับน้องพันนารายณ์ด้วยนะคะ แม่แม่ๆค่ะ ติดตามหนูน้อยน่ารักของเราด้วยนะคะ ก็เตรียมตัวจะเดินแล้วนะคะ อาบน้ำเย็นๆแล้วก็คุณตาก็จะพา ตะเวนเดินเที่ยวเลยนะคะ ก็ฝากติดตามน้องพนารายณ์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด ติดตามให้กับน้องพนารายณ์ด้วยนะคะ คลิปวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะวันหน้าก็พบกับน้องพนารายณ์ใหม่นะคะ สวัสดีจ้า